อยากให้ความเคารพต่อธงชาติและเพลงชาติไทย แสดงว่านักเรียนทุกคนอยากยืนตรงเคารพธงชาติทุกเช้า ถูกต้องไหมคะ
วันนี้นักเรียนเรามาระบายสีเรื่องอะไรเนี่ย ทหารเนาะ ทหารนี่ทำอะไร ทำอะไรให้ประเทศชาติ สู้รบปกป้อง ปกป้องประเทศชาติ ปกป้อง
ไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ผมเด็กชายสิทธิพงษ์ จัดจอ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชาติพันธุ์เผ่าลาหู่ ถึงแม้ผมจะมีภาษาพูดกับวัฒนธรรมของผมเอง แต่ผมภูมิใจที่ผมได้เกิดและเจริญเติบโตในประเทศไทย ผมรักประเทศไทย รักภาษาไทย รักธงชาติไทย และรักพระมหากษัตริย์ ผมรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยที่ได้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร และผมจะตั้งใจเรียนหนังสือ โตขึ้นเป็นคนดี หาความรู้ พัฒนาบ้านเกิดของตัวเองให้ดีขึ้น และเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเจริญยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
พวกผมขอขอบคุณพี่ๆ และคุณลุงทหารทุกคนที่เสียสละชีวิต เพื่อปกป้องประเทศชาติของเรา ผมจะตั้งใจเรียน และจะเป็นทหารปกป้องประเทศชาติเหมือนพี่ๆ ครับ ขอบคุณครับ